สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของเรานะคะจะมาทดลองเรื่องของการหาค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิตและแรงเสียดทานจลน์ค่ะ โดยจุดประสงค์การทดลองของเรานะคะ จะมีด้วยกันสองข้อค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะคือการหาค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิต สองคือการหาค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์ค่ะ
สมการที่ใช้ในการทดลองนะครับ ในการหาสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิตนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือวาดสามเหลี่ยมพื้นเอียงมาครับ แล้วก็แตกแรงตามปกติเลย โดยตั้งสมการคือซิกมา F เท่ากับศูนย์ โดย F คือ F ของน้ำหนักนะครับ จะเท่ากับ F ของแรงเสียดทาน โดย F คือ mg sin theta เท่ากับ mu s n นะครับ เมื่อใช้ค่าเสร็จแล้วจะได้เป็น mg sin theta เท่ากับ mu s mg cos theta เมื่อย้ายข้างหาสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิตนะครับ จะเป็น mu s เท่ากับ tan theta ครับ ในด้านการหาสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์นะครับ ก็คือแตกแรงแตกแรงเหมือนเดิมปกติเลยนะครับ แต่ตั้งสมการเป็นซิกมา F เท่ากับ ma โดยที่เราให้ทิศขึ้นเป็นทิศบวกนะครับ แรงของแรงเสียดทานลบกับแรงของน้ำหนักนะครับ เท่ากับ ma เราแทนค่าลงไปเลยนะครับ mu k คือสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์ที่เราต้องการนะครับ ก็คือ mu kn ลบ mg sin theta เท่ากับ ma mu k mg cos theta ลบ mg sin theta เท่ากับ ma เมื่อย้ายข้างนะครับ ก็จะเป็น mu k เท่ากับ a บวก g sin theta ส่วนด้วย g cos theta ในการหาค่า a ครับ หาได้จากสมการ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง หน้าที่แห่งนี้นะครับ u เท่ากับศูนย์ก็จะเป็น a เท่ากับ สอง s ส่วน t กำลังสองครับ
โดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ จะมีทั้งหมด หก อย่างนั่นเองค่ะ หนึ่งค่ะ คือแผ่นกันลื่น หนึ่งแผ่น สอง อุปกรณ์วัดมุม หนึ่ง เครื่องค่ะ ในที่นี้นะคะ เราจะใช้เป็นโทรศัพท์มือถือค่ะ สาม คือกล่องและมวล หนึ่ง ชุด สี่ พื้นรองเท้า หนึ่ง แผ่น ห้า กระเบื้องหยาบ หนึ่ง แผ่น และ หก กระเบื้องเรียบ หนึ่ง แผ่นค่ะ ในการทดลองของเรานะคะ จะแบ่งเป็นสองตอนค่ะ ตอนที่หนึ่งนะคะ คือการทดลองหาสัมประสิทธิ์เสียดทานสถิตค่ะ โดยหนึ่งระวังกระเบื้องพื้นหยาบเนี่ยโดยทำมุมศูนย์องศากับพื้น สอง นำพื้นรองเท้าเนี่ยติดกับกล่องใส่มวล จากนั้นนำไปวางไว้บนแผ่นกระเบื้องหยาบ แล้วตั้งอุปกรณ์วัดมุมค่ะ สาม จากนั้นยกกระเบื้องขึ้นจนกว่ากล่องใส่มวลเนี่ยจะเริ่มเคลื่อนที่ แล้วให้บันทึกค่ามวลที่ใส่กับค่ามุมที่เราได้ค่ะ สี่ ใส่มวลเพิ่มทีละก้อนจนถึง หนึ่งพัน กรัม แล้วทำซ้ำการทดลองนะคะในข้อ หนึ่งถึงสาม ส่วน ห้า นำค่าที่ได้มาคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์สัมประสิทธิ์เสียดทานสถิต หก เปลี่ยนจากกระเบื้องหยาบเป็นกระเบื้องเรียบค่ะ แล้วทำซ้ำข้อ หนึ่งถึงข้อ ห้า เจ็ด นะคะ ก็คือเปลี่ยนจากกระเบื้องเรียบเป็นแผ่นกันลื่นแล้วทำซ้ำในข้อที่ หนึ่งถึงข้อ ห้า ค่ะ ตอนที่สองนะคะ ก็คือการทดลองหาค่าสัมประสิทธิ์เสียดทานจลน์ ในการทดลองของเรานะคะ จะเริ่มที่หนึ่ง วางแผ่นกระเบื้องทำวางแผ่นกระเบื้องหยาบทำมุม สามสิบสี่ องศากับพื้น แล้วกำหนดจุดเริ่มต้นบนพื้นกระเบื้องหยาบและระยะ ยี่สิบ เซนติเมตร สอง นำพื้นรองเท้าติดกับมวลใส่มวลแล้วจับไว้ที่จุดเริ่มต้น สาม ปล่อยกล่องใส่มวลจากจุดเริ่มต้นพร้อมทั้งจับเวลา จนกล่องใส่มวลผ่านที่ระยะ ยี่สิบ เซนติเมตร แล้วกดหยุดเวลาค่ะ สี่ บันทึกค่าเวลาที่ได้ลงในใบบันทึกผลการทดลอง ห้า นำค่าที่ได้มาหาค่าสัมประสัมประสิทธิ์เสียดทานจลน์ หก เปลี่ยนจากกระเบื้องหยาบเป็นกระเบื้องเรียบ โดยที่กระเบื้องเรียบเนี่ยจะทำมุมกับพื้นเป็นมุม ห้าสิบ องศา แล้วทำซ้ำข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า ค่ะ เจ็ด ก็คือเปลี่ยนจากกระเบื้องเรียบเป็นกับเป็นแผ่นกันลื่น โดยทำมุม หกสิบ องศากับพื้น แล้วทำซ้ำการทดลองข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ ห้า ค่ะ
วิเคราะห์ผลการทดลองนะครับ <coughs> ตอนที่หนึ่งนะครับ การหาทดลองหาสัมประสิทธิ์เสียด สัมประสิทธิ์เสียดทานสถิตกระเบื้องหยาบนะครับ เราจะได้ ค่า ออกมาทั้งหมดนะครับ สิบเอ็ด ค่า จากนั้นนะครับ เราทำการเฉลี่ยค่า ของสัมประสิทธิ์เสียดทานสถิตทั้งหมดที่ได้นะครับ จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดห้าสาม นะครับทำแบบเดียวกันนะครับ กับกระเบื้องเรียบจะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดแปดเก้า และทำกับแผ่นกันลื่นนะครับ จะได้เป็น หนึ่งจุดสี่เจ็ด <coughs> จากนั้นนะครับ ในตอนที่สอง การทดลองหาสัมประสิทธิ์เสียดทานจลน์กระเบื้องหยาบนะครับ เราทำการจับเวลา ได้ดังตารางเลยครับ จากนั้นนะครับ เรา นำมาเข้าสมการที่เคยอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้ว จะได้มิวเคนะครับ ของกระเบื้องหยาบนะครับ ออกมาเป็น ศูนย์จุดห้าสอง ของกระเบื้องเรียบนะครับ ออกมาเป็น ศูนย์จุดห้าหก และ สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์ของแผ่นกันลื่นนะครับ จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับ สรุปผลการทดลองนะครับ ค่าของสัมประสิทธิ์ แรงเสียดทานสถิต และก็สัมประสิทธิ์เสียดทานจลน์เนี่ย จะแสดงอยู่บนตาราง ดังนี้เลยครับ ซึ่งสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิตเนี่ยจะมีค่ามากกว่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์อยู่เล็กน้อยนะครับ ซึ่ง ถูกต้องตามทฤษฎีนะครับ ดังนั้นนะครับ จากการทดลองเนี่ยพบว่าเมื่อทำการทดลองหาสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิต พบว่าค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานกระเบื้องหยาบกระเบื้องเรียบ และแผ่นกันลื่นมีค่าเป็น ศูนย์จุดห้าสาม ศูนย์จุดแปดเก้า และ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ตามลำดับ และในตอนที่สองพบว่าค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์ของกระเบื้องหยาบกระเบื้องเรียบ และแผ่นกันลื่น มีค่าเป็น ศูนย์จุดห้าสอง ศูนย์จุดห้าหก และ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ตามลำดับครับ สาเหตุของความคลาดเคลื่อนนะครับ มาจาก หนึ่ง นะครับ ในการทดลองตอนที่สองนะครับ กล่องจะมีการเคลื่อนที่ที่เร็วมาก ทำให้การจับเวลานะครับ ไม่ละเอียดเท่าที่ควร สอง ครับ สเกลองศาที่ใช้ มีความละเอียดเพียง หนึ่ง องศา ทำให้ไม่มีความละเอียดเท่าที่ควรครับ และ สาม ครับ ขณะปล่อยกล่องใส่ม้วน <coughs> ขออภัยครับ กล่องนะครับ จะมีจะเกิดการหมุนเล็กน้อย ทำให้การวัดเวลามีความคลาดเคลื่อนได้ครับ สมาชิกกลุ่มนะครับ
ผมนายชลิดมรังสีวัฒนะ ศูนย์เจ็ดหกหนึ่งศูนย์หกแปดห้าครับ
ครับ ผมนายยานภัทร ลิมราชดาวงศ์ ศูนย์เจ็ดหกหนึ่งศูนย์หกแปดหก ครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสุมิตา ทาหนังโดก รหัส ศูนย์เจ็ดหกหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ ค่ะ
ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ